สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ฟลุ๊ค เมธาวัฒน์อีกหนึ่งศิลปินมากความสามารถจากสังกัดวันเดอร์แลนด์ล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อซิงเกิลว่า คนถ่าไม่ท้อคนรอไม่จ่ม ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค เมธวัจน์นะครับจากค่ายเพลงวันเด้อแลนด์ครับวันนี้ขอฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับผลงานเพลงชื่อว่าคนถ่าไม่ท้อคนรอไม่จ่มนะครับผมเพิ่งปล่อยไปได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็ รอบก่อนก็มาฝากผลงานเพลงที่กำลังทำอยู่ตอนนั้นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับผลงานเพลงเจ็บบ่ใจด้วยนะครับผม
เพลงใหม่นี้ร้องกับใครอ่ะ
เพลงใหม่นี้นะครับก็เป็นการ featuring นะครับกับนักร้องในค่ายนะครับอีกหนึ่งคนนะครับคือบี้ สุริยานะครับเป็นศิลปินใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาพร้อมกัน
เราไปชวนน้องมา featuring ด้วยหรือยังไง
ใช่ครับพอดีรู้จักเพื่อนเป็นเพื่อนกันสนิทกันเล่นด้วยกันก็เลยว่าเฮ้ยพี่เรามาทำเพลงด้วยกันไหมก็เลยปรึกษาอาจารย์ก็เลยทำเลยครับ
ค่ะ ค่ะ คอนเซ็ปต์เพลงนี่คิดเองไหมหรือว่าคิดกับเพื่อนสองคนเนี่ย
คอนเซปต์เพลงนี้ก็เป็น พี่ชายที่เคยเรียนมหาลัยด้วยกันก็ส่งมาให้ฟังเฮ้ยผมว่า
ค่ะ
น่าจะเอามาทำก็เลยขอเพลงพี่เขามาทำเลยครับเป็นเพลงแบบอารมณ์เบาๆพอได้โยกได้โยกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะร้องยากไหมเพลงนี้
เพลงนี้ก็เป็นร้องยากอยู่พอประมาณครับเพราะว่ามันกึ่งๆไปทางสตริงแล้วก็มาทางอีสานด้วยแต่เป็นภาษาอีสานครับ
จริงๆเราถนัดแนวไหน
จริงๆก็ถนัดแบบลูกทุ่งเป็นหมอลำอย่างเงี้ยครับ
อ่า
กระแสตอบรับก็โอเคครับผมก็ไปเรื่อยๆครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับแล้วก็เล่นแผ่นเสียงด้วยในแพลตฟอร์มต่างๆ
แล้วซิงเกิลเดี่ยวๆคนเดียวเมื่อไหร่จะมี
เร็วๆนี้มีแน่นอนครับ
อ่าค่ะ
ปีนี้น่าจะมีหลายเพลงอยู่ครับ
ตอนนี้ทำเรียบร้อย
กำลังวางแผนอยู่ครับ
จะเป็นแนวไหนอะไรยังไง
เป็นน่าจะมีทั้งเพลงช้าทั้งเพลงเร็วเดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับเร็วๆนี้แล้วก็ผลงานเพลงที่ผ่านมานะครับของฟลุ๊ค เมธวัจน์นะครับผมได้ที่ช่องทางนะครับวันเดอร์แลนด์ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ฟลุ๊ค เมธวัจน์นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ไปค่ะแฟนๆ ตามไปกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางของหนุ่มฟลุ๊ค เมธาวัฒน์กันเยอะๆนะคะ
มีทางที่เจ้าสิหวนกลับมา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย